และป่าเขาลำเนาไพร ฟ้าและเมฆและหมอกดาว
ในละครก็มักจะมีเรื่องราวทั้งความสุขเศร้าเหงารัก วันนี้ผมเลือกเอาแทบจะทุกอารมณ์มาฝากกันเลยทีเดียว งั้นเบรกแรกขอเริ่มด้วยความสนุกสนานกันเลยครับ ไปดูกันเลย
เมื่อแสงไฟบนเวทีส่อง เมื่อเสียงดนตรีบรรเลงเป็นเพลงยิ่งสุขสันต์ สอดคล้องทำนองลุ่มล้อมฟัง ชีวิตมันก็สดใส
พอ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 หยุดเลย
ลุงสอน
ไอ้ที่แกพูดมาทั้งหมดเนี่ย รับไม่ได้
คุณลุงอย่าโกรธผมเลยนะครับ ผมไม่อยากทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้กู้เงินอย่างนี้ครับ ผมอยากทำธุรกิจบันเทิงครับ ผมอยากให้คนเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต แล้วก็จะได้มีความสุขโดยไม่ทะเยอทะยานอยากได้โน่นอยากได้นี่ครับคุณลุง
ถึงจะช้าจะช้าแต่ว่าก็ชัวร์ปลอดภัยกับชีวิต ลองลำน้ำสักนิดชีวิตจะแสงสุขสบาย รับรองความปลอดภัยจะไปที่ไหนที่ไหนก็ไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าไปก็ตีจะสบาย ไม่ห่วงเรื่องรวยรอแค่เรา อยู่ไล่ไปวังวังแสงแสนสุขในหัวใจ ไม่ต้องเบียดเบียนใคร
ที่นี่บางรื่นสุขหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่ใช่ละครับเฮีย เฮียน่ะต้องลงเรือจ้างอีกสักพักลูกไปลงฟ้ากันน้องแหละครับ
เอ่อ รบกวนน้องไปส่งหน่อยได้ไหมครับ
อุ้ยไปเลยเฮียไปไปขึ้นเหนือล่องใต้ไล่ทั้งนั้นเลยนะ มิเตอร์ตายตัวเลยห้าบักขาดตัว
ที่นี่ดูร่มรื่นน่าสบายดีจังเลยนะครับ
เออ แล้วนี่เฮียจะไปถูกไหมเนี่ยฮะ
เอ่อ
งั้นว่าไปส่งแล้วกัง
จริงเหรอครับขอบใจน้องมากเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกตามมาเลย
ครับครับ
เฮ้ย โอ้ยเฮีย โอ้ยเฮียนี่โชคดีสุกๆเลยนะ รู้เปล่าวังเนี้ยที่เนี่ยเขามีการแสดง
ชะชะชะเรามาสนุกหน่อย อาราบอยหัวใจไม่หวาดหวั่นเฮ้ยเฮ้ยเพราะเด็กวัดพวกเดียวกันแล้วต้องเฮมันทุกวัน ไป กิจวัตรของเด็กอารามต้องเดินคือย่างปิ่นโต ไป ช่วยประเคนเช้าเพนทันใจเมื่อถูกเรียกใช้ว่องไว ดี เช้าเพนรับเดหลวงตา แล้วชงน้ำชาพักดี พระจำวัดเรารู้ที่แอบมาพบที่นั่นเฮฮา ชะชะชะเรามาสนุกหน่อย อาราบอยหัวใจไม่หวาดหวั่นเฮ้ยเฮ้ยเพราะเด็กวัดพวกเดียวกันแล้วต้องเฮมันทุกวันไป